ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเด้อจ้ะสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศจ้ะทุกคนทุกคนวันนี้เนาะวันเกิดน้องชายของอ่าน้องที่น้องอ้อนเลี้ยงเนาะอายุหกขวบพอดี <laughs> ฮ่าฮ่าหกขวบแล้วเพิ่นบอกว่าพี่ออนมีอะไรให้พี่ออนบอกว่าไม่เคยบอกเนาะว่ามีอะไรเพราะว่าจะเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะทุกคน <laughs> โอเคทุกคนน้องออนก็จะมาจัดวันเกิดให้น้องนะทุกคนเนื่องจากว่าเพิ่นหกขวบอ่าวันเสาร์นี่เนาะทุกคนก็เลยจะไปจัดวันเกิดให้เพิ่นนะโอเคทุกคนไปเตรียมของกันเลยจ้าจะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องออนนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออนทำคลิปต่อๆไปจ้าทุกคนไปกันเลย
นี่เลยค่ะทุกคนเราก็จะมาจัดวันเกิดให้น้องกันนะคะ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้ ทำกลับตรงกลับด้านไปนะคะ เพราะว่าเจ้านายเราไม่อยู่ เจ้านายบอกว่าจัดเอาที่ออนเคยจัดแล้วกันนะ เพราะว่าออนอะจัดอยู่แล้วค่ะทุกคน ออนจัดทุกปี อันนี้เป็นปีที่สองแล้วเนาะที่เรามาอยู่เจ้านายแล้วเราก็จัดให้น้อง เพราะว่าน้องอ่ะชอบธีมอย่างโน้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ เราก็จัดให้ตามคำขอเลยค่ะ รอบที่แล้วก็จัดให้น้องเอวาเนาะ แบบเป็นแบบสีสันแบบเรนโบว์อะไรประมาณนี้ เอ้ยไม่ใช่สายรุ้งเนาะทุกคน เราก็จัดให้น้องไปสายรุ้งไปเลย อันนี้น้องเอาแบบธีมเออเขาเรียกธีมอะไรอะ <laughs> เรียกไม่ถูกอะ <laughs> งงงอะ ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ยังแบบ อื้อหือ ยังคิดไปคิดมา เพราะน้องเราชอบจัดอย่างเงี้ย แบบตื่นเต้น และถามตลอดว่าพี่ออนซื้ออะไรให้หรือยัง พี่ออนซื้ออะไรให้หนู แบบเออ เราก็ไม่บอกจ้า <laughs> เราก็แอบแบบอันนี้ไว้อะ ถามว่าชิ้นใหญ่ไหม ก็ชิ้นเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าน้องอะเขาไม่ได้ชอบของแพงหรืออะไร เพราะว่าของเล่นมันก็เต็มบ้านอยู่แล้ว เราก็เอาชิ้นเล็กๆน้อยๆพอ ไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่อะไรจนเวอร์วังอลังการเนาะทุกคน <laughs>
นี่ได้อันนี้มาทุกคน มันแกะบ่ได้อ่ะ <laughs> ท่านผู้ชมคะ มันแกะไม่ได้ค่ะ อันนี้คือวันเกิดของน้องเอวารอบที่แล้วนะทุกคน แต่บอกเลยนะวันเกิดเจ้านายทำกับข้าวอร่อยมากนะทุกคน คือแบบอื้อหือทำกับข้าว และที่สำคัญนะ เขาแบ่งให้เราตลอดกุ้งสองตัว คอหมูย่าง ไก่ เค เอฟ ซี หรือบางครั้งก็ไม่มีไก่ เค เอฟ ซี ก็อ่าทำเป็นไก่แบบไก่ทอด ไก่ทอดเกลือเนาะ อร่อยมากเจ้านายทำ แต่ถามว่ากินเยอะไหมไม่เยอะค่ะเลี่ยน <laughs> ระดับเรามันต้องส้มตำเนาะ ตำบักหุ่งนะทุกคนบอกเลยค่ะ มันต้องตำบักหุ่ง อ่า แล้วก็อีหยังนะ แบบกับข้าวอีสานเนาะ กับข้าวลาวนะทุกคน ต้มแซ่บอีหยังประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าเป็นหยังเนาะ เจ้านายเพิ่น <coughs> เจ้านายเพิ่นกินแบบใดเฮากะต้องกินแบบนั้นเนาะทุกคน เพิ่นกะแบ่งเฮาตลอดนะ บ่ว่า อ่า น้องออนมาอยู่นี่ฉลองวันเกิดสองปีแล้วเนาะ ปีที่แล้วกับปีนี้เนาะทุกคน แกะไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้องออนแกะไม่ได้ <laughs> จะจัดเสร็จไหมวันนี้คิดเอานะคะ ว่าน้องออนจะจัดเสร็จไหม น้องออนบอกเลยว่าคงไม่เสร็จง่ายๆหรอก งงอ่ะ ดูสินะ มันมีนิดเดียวค่ะ มันมีไม่เยอะลูกโป่ง รอบที่แล้วโอ้โห อลังการงานสร้างมาก อ่า ออนลืม ลืมแบบลืมอัดคลิปเนาะ เพราะว่าออนไม่ค่อยว่างเนาะ วันเกิดน้องแบบโอ้โห หัวยุ่งยุ่งเลยค่ะ ยุ่งๆ แบบดูแลน้องแล้วก็อ่าจัดวันเกิดช่วยๆกันเนาะ ไม่ใช่แค่ออนจัดคนเดียวเนาะ น้องก็ช่วยเป่าลูกโป่ง แต่ว่าวันนี้น้องสลบเนาะ คนเจ้าของวันเกิดสลบค่ะทุกคน ส่วนพี่สาวเจ้าของวันเกิดก็ไป ไปซื้อขนม ยังไม่มายังไม่มาจากโรงเรียนเลยอ่ะ อันนี้คือเจ้านายเจ้านายเนาะ เจ้านายผู้หญิงเขาจัดเรียบร้อย อันนี้คือให้ออนอ่ะ อ่า เป่าลูกโป่ง แล้วก็เอาแจมเอาแจมแจมไว้เนาะ แจมแจมในตู้ปลา เพราะทุกครั้งจะจัดตรงนี้ตลอดนะ คือแบบโอ้โห บอกเลย อลังการงานสร้าง นี่ยังไม่ได้ให้ ยังไม่ได้มีของขวัญให้น้องเลยว่าวันนี้จะไปตลาดเนี่ยยังไม่ว่างเลยค่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวน้องก็อยากไปเดินอย่างเนี้ย โอ้ยตายแล้ว เห็นไหมอ่ะ แต่ละวันเย็นๆตอนเย็นมา โอ้โห หัววุ่น หัวยุ่งมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันของออนนะ การทำงานมีความสุขและก็สนุกสนาน เรามีความสุข เจ้านายมีความสุข และน้องที่เราเลี้ยงมีความสุขก็พอใจแล้วค่ะ ทำเต็มที่ค่ะ <laughs> ทุกคนบอกว่าออนอะไปไหนมาไหนอะกลับมาทำงานเต็มที่นะ ออนบอกเลยนะคะ เต็มที่ค่ะ เต็มที่ตลอดเวลาค่ะ อุ้ยแกะได้แล้วค่ะทุกคน อันนี้คือจะเป่าให้น้องเนาะ อันนี้อันนี้อันเก่าเหลือสองอันน่ะ เพราะว่าเจ้านายซื้อ อ่า เจ้านายผู้หญิงอ่ะ คุณผู้หญิงอ่ะ เขาซื้อมานิดเดียวเองค่ะ แต่ที่จริงอ่ะเขาให้เรียกพี่เนาะ เพราะว่าอายุเขาก็แบบไม่ได้เยอะ เราก็แบบเราก็ไม่ได้เยอะแบบอะไรห่างกันสิบกว่าปีอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะหล่น หล่นแล้วค่ะทุกคน อายุห่างกันไม่กี่ปีอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แกะได้แล้ว มันรั่วค่ะทุกคนลืมดู
เอ๊ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือมันหล่นเนาะ ก็เลยเอาไปติดใหม่ ที่จริงอ่ะ อันข้างบนน่ะ เจ้านายจัดให้หมด ยกเว้นลูกโป่ง <laughs> ลูกโป่งเราเป็นคนจัดไม่รู้จะถูกสวยถูกใจน้องหรือเปล่าเนาะ ดูสิ
เอ๊ะแล้วแล้วก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่เลย ตึงตึงตึง เสร็จเรียบร้อยด้วยฝีมือของเรานิดนึง <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้น้องออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ไปแล้วค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ บาย